ครับจากกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับได้จับกุม ชายนะครับที่มีการสวมใส่เครื่องแบบตำรวจ แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการนะครับไปหลอกลวงหญิงสาวผ่าน Facebook นะครับแล้วก็มีการร่วมหลับนอนแล้วก็แอบอัดคลิปนะครับถ่าย บันทึกภาพนะครับขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับแล้วเอามาข่มขู่ผู้เสียหายนะครับในเรื่องนี้เนี่ย การดำเนินคดีในส่วนของ การข่มขู่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่เครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย สำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอยากจะประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ย กฎหมายได้มีบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับในพระราชบัญญัติตำรวจนะครับในมาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับ บัญญัติไว้ว่าผู้ใดเนี่ยนะครับแต่งกายเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์เนี่ยครับจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงห้าปีนะครับนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับสำหรับ การแสดงละครภาพยนตร์นะครับหรือสื่อสังคมออนไลน์นะครับของดารานักแสดงเนี่ยสามารถกระทำได้ครับแต่ต้องมีการขออนุญาตนะครับจากหัวหน้าสถานีตำรวจนะครับท้องที่ที่มีการถ่ายทำนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในการแสดงนะครับต้องไม่ทำให้ ข้าราชการตำรวจเกิดความเสื่อมเสียนะครับถูกดูหมิ่นเกียรติชังนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงที่อาจจะถูกดำเนินคดีได้ครับขอบคุณมากครับ